ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ ตอบคอมเมนต์เสร็จสับปุ๊บพี่ก็จะตามไปบ้านนายกอเลยค่ะเพื่อนขาตามไปบ้านนายกอทันทีเลยเนาะก็ไปไปบ้านนายกอเลยไปดูแบบนี้ไม่ผิดกฎนะคะเพื่อนๆและก็เปิดค่าการมองเห็นได้ดีเลยทีเดียวนะลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะเพื่อนๆเพื่อเปิดค่าการมาหนึ่งเราไปสองมาสองเราไปสามนะคะเพื่อนขาหมายถึงว่าการดูคลิปค่ะเพื่อนขานะเขามาเราหนึ่งคลิปเราไปหาเขาสองคลิปนะคะ ตอบคอมเมนต์เสร็จสับปุ๊บพี่ก็จะตามไปบ้านนายกอเลยค่ะเพื่อนขาตามไปบ้านนายกอทันทีเลยเนาะก็ไปไปบ้านนายกอเลยไปดูเป็นยังไงกันบ้างคะเปิดค่าการมองเห็นดีไหมคะเพื่อนๆจ๋าเนาะบางคนก็บอกเอ๊ะทำไมคลิปป้านะลงไปไม่มีใครดูเลยที่เราจะไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆไปที่ใต้คอมเมนต์เพื่อนเลยค่ะนะคะสมมุติว่าพี่สนิทมีใครมาอ่านายกนะคะเข้ามา แบบนี้ไม่ผิดกฎนะคะเพื่อนๆและก็เปิดค่าการมองเห็นได้ดีเลยทีเดียวนะลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะเพื่อนๆเพื่อเปิดค่าการอีกขั้นหนึ่งนะคะนายขอเข้ามารับชมใต้คลิปของเรานะก็ทำแบบนี้เลยค่ะตอบเสร็จอะไรเสร็จก็ตามไปบ้านของนายขอแล้วค่ะทำนั่งคุยกับเพื่อนๆอีกแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋าแล้วก็บรรยากาศด้านหลังก็เป็นน้ำพุนะคะเพื่อนค่ะน้ำพุเนาะก็มานั่งคุยกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้เขามาหาเราสองคลิปเราไปหาเขาสามคลิปค่ะเพื่อนค่ะทำอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ออกมาค่ะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ไปตอบคอมเมนต์ของเพื่อนนะคะไปตรงไหนล่ะ ไปที่ใต้คอมเมนต์เลยค่ะเพื่อนค่ะนะคะการที่มาหนึ่งเราไปสองมาสองเราไปสามนะคะเพื่อนค่ะหมายถึงว่าการดูคลิปค่ะเพื่อนค่ะนะเขามาเราหนึ่งคลิปเราไปหาเขาสองคลิปนะคะนะคะไปตรงไหนล่ะ ไปที่ใต้คอมเมนต์เลยค่ะเพื่อนขานะคะการที่จบนะคะเพื่อนขาถ้าได้กอผ่านมีโฆษณาวิ่งแปะอยู่แล้วนะคะก็รับเราจะไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆไปที่ใต้คอมเมนต์เพื่อนเลยค่ะนะคะสมมุติว่าพี่สนิทมีใครมาอ่านายกนะคะเข้ามา เออนะคะทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะลองดูนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ อ่ามาทักทายพี่สนิทใต้คลิปนะคะของพี่สนิทนะพี่สนิทก็จะไปตอบคอมเมนต์ใช่ไหมคะเพื่อนๆนะคะไปตอบคอมเมนต์นะคะเพื่อนขานะคะนะคะไม่มีใครมาคอมเมนต์ป้าเลยนะคะลงไปก็มีคนดูแค่คนสองคนเองทำยังไงคะเพื่อนๆพี่ๆขาลองมาฟังพี่สนิทดูนะคะจบนะคะเพื่อนขาถ้าได้กอผ่านมีโฆษณาวิ่งแปะอยู่แล้วนะคะก็รับนะคะไปตรงไหนล่ะ ไปที่ใต้คอมเมนต์เลยค่ะเพื่อนขานะคะ การที่เขาทำกับข้าวด้วยนะคะ หรือว่าทานข้าวกับอะไรน้ำพริกอร่อย ก็ต้องทานกับข้าวมื้อนี้ให้อร่อยนะคะ น้ำพริกน่าทานจังเลยนะคะ ไม่เขามาหาเราสองคลิปเราไปหาเขาสามคลิปค่ะเพื่อนค่ะทำอย่างนี้ค่ะเพื่อนค่ะแล้วก็ออกมาค่ะเพื่อนเนาะแล้วก็ไปตอบคอมเมนต์ของเพื่อนแบบนี้ไม่ผิดกฎนะคะ เพื่อนๆและก็เปิดค่าการมองเห็นได้ดีเลยทีเดียวนะ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ เพื่อนๆ เพื่อเปิดค่าการมาหนึ่งเราไปสองมาสองเราไปสามนะคะ เพื่อนขาหมายถึงว่าการดูคลิปค่ะเพื่อนขานะเขามาเราหนึ่งคลิปเราไปหาเขาสองคลิปนะคะ ชมโฆษณาเขาให้จบก่อนนะคะ เพื่อนขาแล้วก็ค่อยกดไลค์นะคะ เพื่อนแล้วก็กดคอมเมนต์ คอมเมนต์ก็ต้องคอมเมนต์ให้ตรงกับเนื้อหาที่เขามาหาเราสองคลิปเราไปหาเขาสามคลิปค่ะเพื่อนค่ะทำอย่างนี้ค่ะเพื่อนค่ะแล้วก็ออกมาค่ะเพื่อนเนาะแล้วก็ไปตอบคอมเมนต์ของเพื่อนแบบนี้ไม่ผิดกฎนะคะ เพื่อนๆและก็เปิดค่าการมองเห็นได้ดีเลยทีเดียวนะ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ เพื่อนๆเพื่อเปิดค่าการชมโฆษณาเขาให้จบก่อนนะคะ เพื่อนค่ะแล้วก็ค่อยกดไลค์นะคะ เพื่อนแล้วก็กดคอมเมนต์ คอมเมนต์ก็ต้องคอมเมนต์ให้ตรงกับเนื้อหาที่ นั่งคุยกับเพื่อนๆอีกแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋าแล้วก็บรรยากาศด้านหลังก็เป็นน้ำพุนะคะเพื่อนค่ะน้ำพุเนาะก็มานั่งคุยกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ชมโฆษณาเขาให้จบก่อนนะคะเพื่อนค่ะแล้วก็ค่อยกดไลค์นะคะเพื่อนแล้วก็กดคอมเมนต์ คอมเมนต์ก็ต้องคอมเมนต์ให้ตรงกับเนื้อหาที่ชมโฆษณาเขาให้จบก่อนนะคะเพื่อนค่ะแล้วก็ค่อยกดไลค์นะคะเพื่อนแล้วก็กดคอมเมนต์ คอมเมนต์ก็ต้องคอมเมนต์ให้ตรงกับเนื้อหาที่จบนะคะเพื่อนค่ะถ้าได้กอผ่านมีโฆษณาวิ่งแปะอยู่แล้วนะคะ ก็รับใช่ไปตอบคนละเรื่องนะคะเพื่อนขาทานน้ำพริกอยู่ดีๆก็บอกว่าเออดอกไม้สวยจังเลย อันนี้ผิดจริงแท้แน่นอนนะคะ เพื่อนค่ะคอมเมนต์ให้ถูกกับเออนะคะทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ลองดูนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ แบบนี้ไม่ผิดกฎนะคะเพื่อนๆ และก็เปิดค่าการมองเห็นได้ดีเลยทีเดียวนะ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะเพื่อนๆ เพื่อเปิดค่าการมาหนึ่งเราไปสองมาสองเราไปสามนะคะ เพื่อนขาหมายถึงว่าการดูคลิปค่ะเพื่อนขานะเขามาเราหนึ่งคลิปเราไปหาเขาสองคลิปนะคะนะคะ การที่เราจะเปิดค่าการมองเห็นลืมไปหรือเปล่าคะเพื่อนขาว่าเราอะไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆกันหรือเปล่านะ ไปตรงไหนอ่ะ นั่งคุยกับเพื่อนๆอีกแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋าแล้วก็บรรยากาศด้านหลังก็เป็นน้ำพุนะคะเพื่อนค่ะน้ำพุเนาะก็มานั่งคุยกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เขามาหาเราสองคลิปเราไปหาเขาสามคลิปค่ะเพื่อนค่ะ ทำอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆขาแล้วก็ออกมาค่ะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ไปตอบคอมเมนต์ของเพื่อนสองนะคะเพื่อนๆขาเนาะอย่าไปหนึ่งต่อหนึ่งนะเออให้กำลังใจเพื่อนๆค่ะนะคะการที่เราจะเปิดค่าการมองเห็นลืมไปหรือเปล่าคะเพื่อนๆขาว่าเราอะไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆกันหรือเปล่านะไปตรงไหนอ่ะสองนะคะเพื่อนๆขาเนาะอย่าไปหนึ่งต่อหนึ่งนะเออให้กำลังใจเพื่อนๆใช่ไปตอบคนละเรื่องนะคะเพื่อนขาทานน้ำพริกอยู่ดีๆก็บอกว่าเออดอกไม้สวยจังเลยอันนี้ผิดจริงแท้แน่นอนนะคะเพื่อนขาคอมเมนต์ให้ถูกกับสองนะคะเพื่อนขาเนาะอย่าไปหนึ่งต่อหนึ่งนะเออให้กำลังใจเพื่อนๆอีกท่านหนึ่งนะคะนายขอเข้ามารับชมใต้คลิปของเรานะก็ทำแบบนี้เลยค่ะตอบเสร็จอะไรเสร็จก็ตามไปบ้านของนายขอแล้วค่ะทำมองเห็นให้ตัวเราเองค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วจะเจอคำว่าอ่ามาทักทายพี่สนิทใต้คลิปนะคะของพี่สนิทนะพี่สนิทก็จะไปตอบคอมเมนต์ใช่ไหมคะเพื่อนๆนะคะไปตอบคอมเมนต์นะคะเพื่อนขานะคะนะคะไปตรงไหนล่ะ ไปที่ใต้คอมเมนต์เลยค่ะเพื่อนขานะคะการใช่ไปตอบคนละเรื่องนะคะเพื่อนขาทานน้ำพริกอยู่ดีๆก็บอกว่าเออดอกไม้สวยจังเลยอันนี้ผิดจริงแท้แน่นอนนะคะเพื่อนขาคอมเมนต์ให้ถูกกับนะคะไปตรงไหนล่ะ ไปที่ใต้คอมเมนต์เลยค่ะเพื่อนขานะคะการที่มองเห็นให้ตัวเราเองค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วจะเจอคำว่าคะนะคะการที่เราจะเปิดค่าการมองเห็นลืมไปหรือเปล่าคะเพื่อนๆขาว่าเราอะไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆกันหรือเปล่านะไปตรงไหนอ่ะอ่ามาทักทายพี่สนิทใต้คลิปนะคะของพี่สนิทนะพี่สนิทก็จะไปตอบคอมเมนต์ใช่ไหมคะเพื่อนๆนะคะไปตอบคอมเมนต์นะคะเพื่อนขานะคะเออนะคะทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะลองดูนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ มาหนึ่งเราไปสองมาสองเราไปสามนะคะเพื่อนขาหมายถึงว่าการดูคลิปค่ะเพื่อนขานะเขามาเราหนึ่งคลิปเราไปหาเขาสองคลิปนะคะมาหนึ่งเราไปสองมาสองเราไปสามนะคะเพื่อนขาหมายถึงว่าการดูคลิปค่ะเพื่อนขานะเขามาเราหนึ่งคลิปเราไปหาเขาสองคลิปนะคะสองนะคะเพื่อนขาเนาะอย่าไปหนึ่งต่อหนึ่งนะเออให้กำลังใจเพื่อนๆเออนะคะทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะลองดูนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ จบนะคะเพื่อนขาถ้าในกอผ่านมีโฆษณาวิ่งแปะอยู่แล้วนะคะก็รับมองเห็นให้ตัวเราเองค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วจะเจอคำว่าเออนะคะทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะลองดูนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ นะคะไม่มีใครมาคอมเมนต์ป้าเลยนะคะลงไปก็มีคนดูแค่คนสองคนเองทำยังไงคะเพื่อนๆพี่ๆขาลองมาฟังพี่สนิทดูนะคะอ่ามาทักทายพี่สนิทใต้คลิปนะคะของพี่สนิทนะพี่สนิทก็จะไปตอบคอมเมนต์ใช่ไหมคะเพื่อนๆนะคะไปตอบคอมเมนต์นะคะเพื่อนขานะคะว่าบ้านนายกอทำกับข้าวอะไรวันนี้อร่อยหรือเปล่านะคะ ก็ไปทักทายนะคะไปดูกันก่อนนะคะว่าบ้านนายกอทำกับข้าวอะไรนะคะดูให้เขาทำกับข้าวด้วยนะคะหรือว่าทานข้าวกับอะไรน้ำพริกอร่อยก็ต้องทานกับข้าวมื้อนี้ให้อร่อยนะคะน้ำพริกน่าทานจังเลยนะคะไม่อ่ามาทักทายพี่สนิทใต้คลิปนะคะของพี่สนิทนะพี่สนิทก็จะไปตอบคอมเมนต์ใช่ไหมคะเพื่อนๆนะคะไปตอบคอมเมนต์นะคะเพื่อนขานะคะมองเห็นให้ตัวเราเองค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วจะเจอคำว่ามองเห็นให้ตัวเราเองค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วจะเจอคำว่าใช่ไปตอบคนละเรื่องนะคะเพื่อนขาทานน้ำพริกอยู่ดีๆก็บอกว่าเออดอกไม้สวยจังเลยอันนี้ผิดจริงแท้แน่นอนนะคะเพื่อนขาคอมเมนต์ให้ถูกกับสองนะคะเพื่อนขาเนาะอย่าไปหนึ่งต่อหนึ่งนะเออให้กำลังใจเพื่อนๆจบนะคะเพื่อนขาถ้าได้กอผ่านมีโฆษณาวิ่งแปะอยู่แล้วนะคะก็รับนะคะไม่มีใครมาคอมเมนต์ป้าเลยนะคะลงไปก็มีคนดูแค่คนสองคนเองทำยังไงคะเพื่อนๆพี่ๆขาลองมาฟัง